สำหรับ วิชาเคมีนะครับ ก็ ผมมีเวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะพยายาม สรุปให้มัน สั้นสุดนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูพันธะเคมีก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็นพื้นสำหรับเคมีทั้งหมดนะครับ สำหรับ แป๊บหนึ่ง พันธะเคมีนะครับหรือ chemical bonding เนี่ย โดย วุบแป๊บหนึ่งนะฮะ ทั่วๆไปนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า ปกติเนี่ย ธาตุเขาก็จะไม่เสถียรถูกป่ะครับ ถ้าอยู่ในรูปที่เป็นอะตอมปกตินะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเรามาพิจารณาอะตอมสักตัวหนึ่ง ถ้าเป็นเอาง่ายๆ ถ้าเป็นนีออนนะครับนีออนเนี่ยการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเป็น 1s2 2s2 แล้วก็ 2p6 เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไอตัวอิเล็กตรอนในแต่ละออร์บิทัลเนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่กันเป็นคู่เรียบร้อยไปแล้ว นะครับ โดยปกติสัญลักษณ์อิเล็กตรอนที่เราใช้กันนะครับ มันก็คือแสดงถึงสปินของอิเล็กตรอน ก็คืออิเล็กตรอนเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีการสปินเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอน2ตัวสปินในทิศตรงข้ามกันเนี่ยสนามแม่เหล็กก็จะหักล้างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าพลังงานศักย์แม่เหล็กเขาก็จะต่ำนะครับพอพลังงานศักย์แม่เหล็กต่ำเนี่ย มันก็จะแปลว่ามันเสถียรละนะครับ ก็คือเสถียรแปลว่าพลังงานต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าสารประกอบหรือ อนุภาคใด ๆ ก็ตามเสถียรเนี่ยก็คือเป็นอนุภาคที่พลังงานต่ำพลังงานต่ำในที่นี้ก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะครับ ก็คือพลังงาน ศักย์แม่เหล็กกับศักย์ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของฮีเลียมของนีออนเนี่ยนะครับตัวศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์อยู่แล้วเนื่องจากโปรตอนอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับ แต่ว่า ถ้ามาพิจารณาศักย์แม่เหล็กเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเสถียรด้วยนะครับ ก็คือมันหักล้างกันไป แต่ถ้าเป็นธาตุชนิดอื่นนะครับ อย่างเช่นสมมุติเรามีฟลูออรีน ก็จะเป็น 1s2 2s2 แล้วก็ 2p5 นะครับพอเป็น 2p5 เนี่ยจะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอน มันไม่ครบคู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอไม่ครบคู่ปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น เขาก็จะไปดึงอิเล็กตรอนจากข้างนอกเข้ามาได้ ก็จะเกิดเป็นพันธะนะครับ ลักษณะของพันธะที่เกิดขึ้นโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเรามีฟลูออรีนอยู่นะครับ ฟลูออรีนมีอิเล็กตรอนไม่ครบคู่เพราะฉะนั้นก็จะหาคู่ ดังนั้นถ้าเราบังเอิญมีฟลูออรีนอีกอะตอมหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับเขาก็จะบอนด์กัน ปึด นะฮะแล้วก็เกิดเป็น single bond ถูกไหมฮะมันก็จะเสถียรได้นะครับพลังงานก็จะต่ำเพราะว่าสนามแม่เหล็กก็หักล้างกันไปหมดแล้วนะครับ รู้สึกเสียงมันก้องๆเนอะ คราวนี้ถ้าผมเปลี่ยนจากฟลูออรีนเป็นไฮโดรเจนนะครับซึ่งก็มีอิเล็กตรอน1อนุภาคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสนามแม่เหล็ก ดังนั้นปกติเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่เสถียรเพราะฉะนั้นถ้าบังเอิญเรามีฟลูออรีนอยู่ใกล้ๆนะครับเขาก็จะบอนด์กันปึด แล้วก็เกิดพันธะขึ้นมานะครับแต่ว่า พันธะของฟลูออรีนกับไฮโดรเจนเนี่ยจะต่างกับฟลูออรีนกับฟลูออรีนเล็กน้อยนะครับ จาก โครงสร้างอะตอมก็คงจะทราบกันแล้วเนาะฟลูออรีนปกติก็จะมีค่า EN นะครับไฮโดรเจนก็มีค่า EN เหมือนกันแต่บังเอิญไฮโดรเจนเนี่ย EN ต่ำกว่าฟลูออรีนเพราะฉะนั้นเวลาเขาบอนด์กันนะครับ ฟลูออรีนจะดึงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าไฮโดรเจนนะครับในขณะที่ถ้าเป็นฟลูออรีนเหมือนกันเนี่ยก็จะดึงได้อิเล็กตรอนได้ดีพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นกรณีของข้างบนเนี่ยก็จะเกิดพันธะที่ไม่มีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับแต่กรณีของ HF เนี่ยมันก็จะเริ่มมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีเล็กน้อยนะครับ ก็คือกลายเป็นโมเลกุลที่เริ่มมีขั้วขึ้นมา แต่ถ้าเราเปลี่ยนไฮโดรเจนเป็นโซเดียมปุ๊บเนี่ยนะครับ EN ก็จะต่ำกว่าฟลูออรีนมาก พอ EN ต่ำกว่าฟลูออรีนมากปุ๊บ ความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นฟลูออรีนก็จะติดลบเยอะ โซเดียมก็จะติดบวกเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีการกระจายตัวของประจุมากขึ้นจากค่า EN นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยค่า EN ที่ต่างกันนะครับการกระจายอิเล็กตรอนต่างกันความเป็นประจุก็เริ่มต่างกันโอเคนะครับ กรณีของฟลูออรีน2ตัวเนี่ยเราเรียกว่าพันธะโควาเลนต์นะครับ เนื่องจากว่าอิเล็กตรอนกระจายสม่ำเสมอไม่มีประจุใดๆเกิดขึ้นนะครับ EN สูงเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นโซเดียมกับฟลูออรีนเนี่ย EN เขาเริ่ม ต่างกันมากนะครับพอต่างกันมากเกิดเป็นประจุขึ้นมาเนี่ย ก็จะเกิดแรงระหว่างโมเลกุลขึ้นนะครับโดยการที่บวกกับลบ ก็มา ดึงดูดกันนะครับก็กลายเป็นก้อนๆซึ่งจะเห็นได้ว่าพอมันมีความสามารถเป็นบวกเป็นลบเกิดขึ้นนะครับมีความเป็นไอออนมากขึ้นเนี่ยพันธะที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากเหมือนกับว่ามันเป็นไอออนบวกไอออนลบแล้วก็ยึดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นมันก็จะค่อนข้างแรง พอเกิดไฟฟ้าสถิตแรงนะครับมันก็จะดึงดูดกันแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งเราบอกขอบเขตของโมเลกุลไม่ได้นะครับก็คือเราอาจจะบอกว่า ตัวนี้เป็นโซเดียมฟลูออไรด์ตัวแรกนะครับตัวนี้ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4หรือเราอาจจะมองว่าคู่นี้เป็นโมเลกุลแรกโมเลกุลที่2 3 4ต่อกันก็ได้ถูกป่ะครับมันไม่มีขอบเขตของโมเลกุลที่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นมันเยอะ เสียงมันก้องไหมครับ ก้องป่ะเอ่ย ไม่ก้องข้างบนผมก้องมากเลยผมก็เลยรำคาญเสียงตัวเองโอเคไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นพันธะที่เกิดจากอนุภาคที่เป็นประจุไฟฟ้านะครับหรือเป็นไอออนจับกันเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าพันธะไอออนิก ซึ่ง ionic bond จริงๆ ถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลว่าพันธะของไอออนนะครับ ionic เป็น adjective นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพันธะของไอออน แต่ข้างบนมันยังไม่เป็นไอออนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เป็นไอออนิก คราวนี้ในกรณีของ HF เนี่ย มันเริ่มมีขั้วขึ้นมาแล้วนะครับ มีบวกมีลบ แต่ว่าบวกกับลบเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกับกรณีของโซเดียมฟลูออไรด์นะครับ เพราะฉะนั้นการดึงดูดเนี่ยมันก็เป็นแค่ขั้วจับกัน เพราะฉะนั้น HF เนี่ยมันก็จะไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับโซเดียมฟลูออไรด์นะครับ เพราะฉะนั้น HF เป็นแก๊ส นะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขามีขั้วอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้น HF เนี่ยถ้าเราละลายน้ำเราจะพบว่ามันเกิดการแตกตัวได้ถูกไหมครับ ก็คือเป็น H บวกกับ F ลบนะครับ EN ต่างกันค่อนข้างเยอะแตกตัวได้ละ เพราะฉะนั้นเขามีความเป็นไอออนิกปนมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่อยากจะเรียกเขาว่าเป็นไอออนิกเท่าไหร่นักนะครับ เนื่องจากว่าความเป็นไอออนมันยังไม่ชัดนะครับ เราก็เลยยังเรียกว่าเป็นโคเวเลนต์อยู่นะครับ แต่ว่าเป็น covalent bond ที่มีขั้วนะครับ เป็น polar bond นะครับ ในขณะที่ด้านบนไม่มีขั้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆไอออนิกกับโคเวเลนต์มันไม่ค่อยต่างกันนะครับ มันแค่ค่า EN ที่ต่างกันมากขึ้น ถ้าค่า EN ต่างกันมากจนกระทั่งมันเกาะกันเป็นก้อนได้ นะครับ แล้วก็เมื่อหลอมเหลวแล้วมันนำไฟฟ้าได้เนี่ย เราจะเรียกว่าไอออนิกนะครับ เพราะว่าการหลอมเหลวแล้วนำไฟฟ้าได้เนี่ยมันแสดงถึงความเป็นไอออนของอนุภาคมากขึ้น นะครับ ก็คือถ้าอนุภาคเป็นไอออนมันเวลามันเคลื่อนที่มันก็จะเกิดการนำไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาหลอมเหลวแล้วนำไฟฟ้าได้ก็จะเรียกว่าไอออนิกเลยนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นโซเดียมเจอกันเองนะครับ ต่างคนต่างมีอิเล็กตรอนเดี่ยว ซึ่งก็ไม่เสถียรนะครับ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเดี่ยวก็จับกันก็เกิดพันธะเช่นเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าพอโซเดียมเนี่ย EN ต่างกันมากนะครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนก็จะค่อนข้างมีอิสระในการเคลื่อนที่ เวลาเรามีอะตอมโซเดียมอยู่อิเล็กตรอนจับคู่กันปุ๊บเนี่ย คู่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เนื่องจากว่า EN ของโซเดียมต่ำพอจับอิเล็กตรอนไม่ได้ปุ๊บอิเล็กตรอนก็วิ่งแดดแดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ แต่ว่าอิเล็กตรอนมันจะไม่หลุดไปไหนนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนอยู่รอบๆนะครับรอบๆก้อนโซเดียม เนื่องจากว่าถ้าอิเล็กตรอนมันวิ่งซ้ายนะครับอะตอมขวาก็บวกถูกป่ะฮะมันก็เหมือนอะตอมขวาเสียอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเขาก็จะดึงอิเล็กตรอนวิ่งกลับมาทางขวา เพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอนวิ่งมาทางขวาอะตอมซ้ายก็เสียอิเล็กตรอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอะตอมซ้ายก็ติดบวก มันก็จะดึงอิเล็กตรอนกลับไป เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็ไปไหนไม่ได้ฮะก็วิ่งอยู่เงี้ยนะฮะน่ารัก ซึ่งพันธะแบบนี้เราก็เรียกว่าพันธะโลหะนะครับ metallic bond ก็คือเป็นพันธะของโลหะนะครับ นำไฟฟ้าได้ประมาณนั้น คราวนี้ปัญหาหลักๆของเด็กๆ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกิดมาจากโคเวเลนต์นะครับ เพราะม.ปลายเราเรียนโคเวเลนต์ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวขอมาดูโคเวเลนต์ก่อนแล้วกัน นะครับ โคเวเลนต์เองสร้างพันธะได้ตั้งหลายแบบถูกไหมครับ มันก็จะมีแบบง่ายสุดของโคเวเลนต์เลยนะครับ ก็คือแบบ octet นะครับ มันก็มาจากคำว่า oct ที่แปลว่า 8 นะครับ octet ก็คือมีอิเล็กตรอน 8 ตัวนะครับ คราวนี้ octet หรือ 8 8เนี่ยมาจากเลขอะไรบวกกันเอ่ย 8 มาจาก 2 บวก 6 นะครับ ได้ 8 2 มาจากอิเล็กตรอนในระดับพลังงาน S นะครับ 6 มาจากอิเล็กตรอนในระดับพลังงาน P เพราะฉะนั้นคำว่า octet ก็คืออิเล็กตรอนเต็มในระดับชั้นพลังงาน S และ P คือจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต็ม 8 ก็ได้นะครับ เต็มแค่ S อย่างเดียวก็ได้ อย่างไฮโดรเจนฮีเลียมนะครับ ไฮโดรเจนเนี่ยสร้าง 1 พันธะถูกไหมครับ ก็จะมีอิเล็กตรอน 2 ตัวก็เต็มละ ก็เสถียร แต่นั่นเนื่องจากว่าไฮโดรเจนกับฮีเลียมนี่อยู่คาบแรกนะครับ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอน 2 ตัวเต็มก็เสถียรละนะครับ คราวนี้ในคาบ2นะครับ ก็คือตั้งแต่ลิเธียมไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงนีออนเนี่ยเขาก็จะมีระดับพลังงาน P มานะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมีอิเล็กตรอนเต็มใน S และ P มันก็ทำให้อิเล็กตรอนเข้าคู่กันหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพออิเล็กตรอนทุกตัวมีคู่นะครับเขาก็จะไม่มีสนามแม่เหล็กเหลือ พลังงานก็จะต่ำแล้วก็จะเสถียร นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโลหะ transition นะครับ อีกหน่อยเด็กๆเรียนมากขึ้นมันก็จะเจอกฎต่อไปนะคือกฎ 18 electron rules ก็คือมี 18 อิเล็กตรอนก็เสถียรได้เหมือนกัน ก็คือในเมื่อมันมี d orbital นะครับใส่อิเล็กตรอนเต็ม d มันก็เสถียรได้นะครับ แต่ว่ามาไปเราก็จะเจอเนี่ย2บวก6เป็น 8 แต่ว่านอกจาก octet rule แล้วนะครับ มันก็จะมีสารประกอบประหลาดๆอีกบ้างนะครับ อย่างเช่นไอ้พวกที่มัน over octet นะครับ เกิน 8 การที่อิเล็กตรอนเกิน 8 ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าธาตุใด ๆ ก็สามารถเกิดสารประกอบเกิน octet ได้นะครับ มันเกิดได้แค่บางกรณี นะครับ กรณีที่เกิดเกิน octet ได้ก็คืออย่างเช่น ถ้าเรามีซัลเฟอร์ไดฟลูออไรด์นะครับ SF2 นะครับ แล้วเราใส่ฟลูออรีนเพิ่มขึ้นไป 2 อะตอมอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้เกิดได้ เนื่องจากว่าปัจจัยแรกที่จะเกิดได้นะครับ ก็คือว่าจริง ๆ ตัวนี้เสถียรแล้วถูกไหมฮะเป็น octet ไปแล้วฟลูออรีนก็เสถียรแล้วเหมือนกัน octet แล้วนะครับ แต่ว่าพอเอามาผสมกันมันสามารถเกิดปฏิกิริยาแล้วเกิดเกิน octet ได้กลายเป็น SF4 นะครับ ที่มันเกิดได้ก็เพราะว่า โดยปกติเนี่ย เราก็ทราบอยู่แล้วว่าธาตุปกติมันอยู่ไม่ได้ถูกป่ะมันต้องสร้างพันธะนะครับ ซึ่งการสร้างพันธะเนี่ยก็เกิดมาจากการที่อิเล็กตรอนเขาไม่ครบคู่ ก็พยายามดึงอิเล็กตรอน คำถามของเราก็คือตอนนี้ถ้าเอาฟลูออรีนมานะครับเราก็สร้างพันธะ ฟลูออรีนจะสร้างพันธะกับตัวเองก็คือเป็น F2 นะครับหรือฟลูออรีนจะไปสร้างพันธะกับซัลเฟอร์ เกิดแบบไหนดีกว่ากันครับ มันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าธาตุมันเกิดพันธะเพราะอะไรถูกป่ะธาตุมันเกิดพันธะเพราะว่ามัน พยายามดึงอิเล็กตรอนเข้ามาเพื่อให้มันครบคู่ คราวนี้ฟลูออรีนเนี่ย EN สูงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ฟลูออรีนดึงอิเล็กตรอนกันเอง กับการที่ฟลูออรีนไปดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์เนี่ยฟลูออรีนไปดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์ง่ายกว่า เนื่องจากว่าซัลเฟอร์ EN ต่ำกว่าฟลูออรีนมาก ถูกไหมครับ ซัลเฟอร์เนี่ย EN ประมาณ 2.2 2 ไม่เกิน 2.6 นะครับ ส่วนฟลูออรีนเนี่ย EN ประมาณ 4 เพราะฉะนั้นฟลูออรีนดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์ง่ายมาก ดังนั้นก็เลยไปบังคับให้ซัลเฟอร์เนี่ยเกิดเกิน octet ซัลเฟอร์มี d orbital ด้วยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าซัลเฟอร์ก็จะมีที่ที่สามารถบรรจุอิเล็กตรอนเกินจาก 8 ตัวขึ้นไปได้อีก แต่ออกซิเจนเนี่ยอยู่แค่คาบ 2 เพราะฉะนั้นใส่เกินไม่ได้ถูกไหมฮะ คาบ 2 เนี่ยตามที่เด็กๆเคยท่อง 2 8 18 3 2 เนี่ยถูกไหมครับ คาบ 2 ใส่อิเล็กตรอนแค่ 8 ตัวก็เต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นออกซิเจนจะไม่มีที่ที่จะบรรจุอิเล็กตรอนได้อีก แต่ออกซิเจนก็เลยเกิน octet ไม่ได้ แต่ซัลเฟอร์อยู่คาบ 3 ใส่อิเล็กตรอนได้ 18 ตัวนะครับ มี d orbital ก็เลยเกินได้ ดังนั้นสารประกอบจะเกิน octet ได้อันที่ 1 เลยก็คืออะตอมกลางนะครับ central atom เนี่ยจะต้องอยู่คาบ 3 เป็นต้นไปนะครับ คาบ 1 คาบ 2 เกินไม่ได้นะครับ กับอีกปัจจัยหนึ่งก็คืออะตอมล้อมรอบนะครับ อะตอมล้อมรอบจริงๆเขาเรียกว่า ligand นะครับ อะตอมล้อมรอบเนี่ยต้องมีค่า EN สูงนะครับ คืออย่างน้อยก็ต้องสูงกว่าอะตอมกลาง ถึงจะบังคับให้อะตอมกลางเกิน octet ได้ นั่นคือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งโอเคนะครับ คราวนี้ลองดูอย่างนี้ สมมุติว่าผมมีสารประกอบตัวหนึ่ง หน้าตาน่ารัก SOCl2 นะครับ ไซยานิลคลอไรด์ ตัวไซยานิลคลอไรด์เป็นแก๊สนะครับ สามารถจริงๆ เราสามารถเขียนการสร้างพันธะได้หลายแบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือ Cl สร้างพันธะกับ O O สร้างพันธะกับ S S สร้างกับ Cl ฉะนั้นแบบนี้เนี่ยทุกอะตอม octet หมดนะ octet หมดทุกตัวนะครับ กับ choice ที่ 2 ก็คือผมเอาซัลเฟอร์ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วที่เหลือล้อม เพราะฉะนั้น Cl สร้าง 1 พันธะออกซิเจนสร้าง 2 พันธะนะซัลเฟอร์จะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือคู่หนึ่งซัลเฟอร์เกิดเกิน octet ไปละนะครับ กรณีที่ 3 ก็คือเอา O ไว้ตรงกลาง แล้วเอาที่เหลือล้อมนะครับ ที่เหลือล้อม ผมก็จะได้รูปนี้นะครับซัลเฟอร์สร้าง 2 พันธะ Cl สร้าง 1 พันธะถูกไหมครับ ตามปกตินะครับ O มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่คู่หนึ่งเกิน octet กับกรณีสุดท้ายผมเอา Cl ไว้ตรงกลาง แล้วที่เหลือล้อม O สร้าง 2 พันธะ S สร้าง 2 พันธะ Cl ด้วยกันสร้าง 1 พันธะ Cl มีอิเล็กตรอนเหลือคู่หนึ่งนะครับ เราวาดได้ทั้ง 4 แบบเนี่ยนะครับคำถามก็คือแบบไหนจะเป็นแบบที่ถูกต้อง มันก็จะมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เอาอะไรครับ เลือกเร็ว 1 2 3 4 ใครเอา 1 ครับ ยกมือสิเอาไม่กล้ายกอีกชีวิต ใครเอา 2 ครับ 2 มีบ้างเล็กน้อยนะครับ 3 ครับ โอ้เยอะแยะมากนะฮะ3นี่ผิดสุดแล้วนะครับไม่มีอะไรจะผิดไปมากกว่าข้อ3แล้วนะครับ ข้อ4ครับ ก็ยังอุตส่าห์มีนะครับ ข้อ1นี่ octet หมด โอเคไหมฮะ octet หมดนะครับ ข้อ2ซัลเฟอร์เกินข้อ3ออกซิเจนเกินออกซิเจนเกินไม่ได้อยู่แล้วนะครับออกซิเจนอยู่คาบ2ถูกไหมครับเกินไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อ3ผิดแน่ๆ แล้วก็ข้อ4 Cl เกินนะครับคำถามเดิมก็คือว่า ถ้าสร้างพันธะทำไม ก็เนื่องจากมันไม่เสถียรถูกไหมครับอิเล็กตรอนไม่ครบคู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็พยายามดึงอิเล็กตรอนจากคนอื่นเข้ามาเพื่อสร้างพันธะ คำถามก็คือว่า ถ้าปกติเนี่ยเราจะไปดึงอิเล็กตรอนนะครับสมมุติเราเป็นธาตุตัวหนึ่งจะเข้าไปสร้างพันธะจะไปดึงอิเล็กตรอนนะฮะจะดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์จากออกซิเจนจากคลอรีนดึงจากใครง่ายสุดครับ ดึงจากใครง่ายสุดครับ ดึงจากซัลเฟอร์ง่ายสุดถูกไหมครับเพราะซัลเฟอร์ EN ต่ำสุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นซัลเฟอร์เธอก็จะถูกโดนรุมถึงอิเล็กตรอนอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น Cl ก็จะสร้างจะดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์ง่ายออกซิเจนก็ดึงจากซัลเฟอร์ง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะมาดึงอิเล็กตรอนจากซัลเฟอร์ นะครับดังนั้น O กับ Cl เนี่ยไม่ดึงอิเล็กตรอนกันเองหรอกนะครับ O กับ Cl อย่างเงี้ยไม่ดึงอิเล็กตรอนกันเองนะครับ มันจะไปรุมดึงจากซัลเฟอร์เพราะฉะนั้นโดยปกติการสร้างพันธะนะครับ EN ต่ำสุดอยู่ตรงกลางเสมอ นะครับ EN ต่ำอยู่ตรงกลางที่เหลือล้อมแล้วก็สร้างพันธะไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับ มันหาอะตอมกลางให้ได้ก่อน EN ต่ำสุดเป็นอะตอมกลางยกเว้นกรณีเดียวก็คือถ้า EN ต่ำสุดเป็นไฮโดรเจนมันอยู่ตรงกลางไม่ได้นะครับเนื่องจากไฮโดรเจนสร้างได้แค่พันธะเดียวนะครับ แต่นอกนั้นเอา EN ต่ำไว้ตรงกลางนะครับ คราวนี้หลังจากเราสร้างพันธะได้แล้วนะครับอันนี้แบบเกิน octet ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นตัวอื่นก็ทำได้ครับ Xe F4 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะตอมกลางก็ซีนอนเพราะฟลูออรีน EN สูงสุดในตารางธาตุถูกไหมครับอะตอมกลางก็เป็นซีนอนที่เหลือล้อมฮะ ฟลูออรีนล้อมไปครับแล้วฟลูออรีนสร้าง1พันธะเสร็จละจบ ซีนอนมีอิเล็กตรอนทั้งหมด8ตัวนะครับอยู่หมู่สุดท้าย 8A นะครับเพราะตอนนี้ซีนอนเนี่ยถูกฟลูออรีนดึงอิเล็กตรอนไปเพื่อสร้างพันธะไปแล้ว4อิเล็กตรอนถูกไหมครับก็จะเหลืออยู่อีก4อิเล็กตรอนก็จับเป็นคู่ วางเอาไว้นะครับอย่าลืมวางนะครับเพราะเดี๋ยวต้องใช้ต่อในเรื่องรูปร่างโมเลกุลนะครับต้องพิจารณาจากอิเล็กตรอนวงนอกด้วยนะครับ โอเคนั่นคือการสร้างพันธะแบบเกิน octet นะครับ คราวนี้นอกจากเกิน octet แล้วจะมีอีกแบบหนึ่งแบบที่3นะครับ coordinate covalent นะครับ จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้พูดเรื่องไม่ครบ octet นะครับเพราะถ้าจริงๆสารประกอบที่ไม่ครบ octet ไม่มีนะครับ คุณอาจจะโดนหลอกมาแต่มันไม่มีนะครับ เอาล่ะคราวนี้มาดู coordinate covalent เกิดยังไงนะครับอย่างเช่นถ้าเรามาพิจารณาสารประกอบตัวนี้ฮะ คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยถ้าเราวาดโครงสร้างจะเห็นได้ว่าเราก็วาด C กับ O ลงไป นะครับออกซิเจน EN สูงกว่านะครับทำไงก็ได้ให้ออกซิเจนเสถียร นะครับคาร์บอนเป็นไงช่างมันนะครับ ออกซิเจนก็สร้าง2พันธะมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวอยู่2ตัวแค่นั้นเองนะครับจากนั้นก็ต้องดูคาร์บอนนะครับ คาร์บอนมีอิเล็กตรอน4ตัวถูกดึงอิเล็กตรอน เพื่อไปสร้างพันธะไปแล้ว2นะครับเหลืออีก2ปึ๊ดๆนะครับก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแต่จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยคาร์บอนตรงกลางเรามีแค่6อิเล็กตรอนซึ่งไม่ครบ octet สารประกอบไม่ครบ octet เนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมาผมเห็นอยู่แค่ ไม่ถึง10ตัวนะครับไม่ถึง10ชนิด มันเป็นไปไม่ได้ครับสารไม่ครบ octet มันไม่เสถียรมันพยายามทำให้ตัวเองครบ octet เสมอ ดังนั้นคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่ครบ octet สิ่งที่จะทำได้ก็คือคาร์บอนก็จะพยายามดึงอิเล็กตรอนเข้ามาเพื่อให้เป็น8ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหาอิเล็กตรอนอีก2ตัวจะครบ8ถูกไหมครับเพราะอิเล็กตรอน2ตัวที่อยู่ใกล้สุดที่ทำได้ก็คือ CO ดึงอิเล็กตรอนจาก O มานะครับก็มันมีอยู่แค่นี้นี่ให้ดึงจากใครถูกไหมก็ดึงมานะครับ พอดึงมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ได้เป็นแบบนี้ฮะอิเล็กตรอน2ตัวของออกซิเจนเดิมทีวางอยู่แบบนี้ก็ไปวางอยู่ C อันหนึ่งวางอยู่ O อันหนึ่ง โอเคนะครับ วางอยู่ C อันหนึ่งวางอยู่ O อันหนึ่งปึ๊ดแล้วก็เกิดเป็น1พันธะเพราะ1พันธะก็คือ1คู่อิเล็กตรอนถูกไหมครับมันก็เขียนปืดแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือบางคนก็ ชอบเหลือเกินที่จะเขียนประหลาดประหลาดแบบนี้ ว่าอิเล็กตรอน2ตัวแล้ว coordinate ไป เขียนเป็นหัวลูกศร นะครับจากอิเล็กตรอน2ตัวก็ได้ฮะก็ได้ แต่ปกติเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนหัวลูกศรก็ได้นะครับก็คือเขียนเป็นพันธะเป็นขีด3ขีดธรรมดา นะครับเพราะบางทีเนี่ยบางกรณีเราจะบอกไม่ได้ว่าอิเล็กตรอนมันมาจากใครใครให้ใครกันแน่นะครับเพราะนั้นก็ถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องเขียนหัวลูกศรก็ได้โอเคนี่คือคาร์บอนมอนอกไซด์ คราวนี้มันจะมีสารประกอบบางตัวที่เด็กๆมักจะถูกหลอกมาว่ามันเกินว่ามันไม่ครบ octet ตัวอย่างง่ายสุดก็คือ AlCl3 AlCl3 เนี่ยถ้าดูนะครับบางคนจะคิดว่ามันเป็น ionic compound นะฮะ แต่จริงๆไม่ใช่ ionic นะครับสารประกอบไอออนิกเนี่ยอย่าไปดูว่ามันเป็นโลหะอโลหะจับกันแล้วเป็นไอออนิกนะครับ งี่เง่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันมีปัจจัยอื่นคือไอออนิกเนี่ยถ้าดูตามรูปศัพท์นะครับไอออนิกแปลว่าพันธะของไอออน เพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันแสดงความเป็นไอออนได้เราถึงจะเรียกมันว่าเป็นพันธะไอออนิกนะครับ AlCl3 เนี่ยถ้าเอาไปหลอมเหลวไม่นำไฟฟ้านะครับ ถ้า AlCl3 หลอมเหลวแล้วไม่นำไฟฟ้าก็แปลว่า AlCl3 ไม่ใช่ไอออนิก ถูกไหมเพราะมันไม่ได้แสดงความเป็นไอออนิกออกมานะครับ AlCl3 เป็นโคเวเลนต์ EN ต่างกันนิดเดียวนะครับ AlEN 1.61 ขณะที่คลอรีน EN 3.16 นะฮะ EN ต่างกัน 1.55 ก็เป็นโคเวเลนต์ ซึ่ง ถ้าพิจารณาว่ามันเป็นโคเวเลนต์ก็คือโดยปกติเราก็อะตอมกลางคือ EN ต่ำไว้ตรงกลางนะฮะ EN สูงล้อมรอบเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราก็มี Cl อยู่ล้อมรอบเสร็จละอลูมิเนียมเนี่ยอยู่ หมู่ 3A นะครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนวงนอกมีแค่3ตัว เพราะฉะนั้นหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้อลูมิเนียมของเรา มีจำนวนอิเล็กตรอนทั้งสิ้น 6 อิเล็กตรอน ซึ่งไม่ครบ octet โอเคนะครับ แล้วบางคนก็จะบอกว่าโอเคมันก็เป็นสารประกอบที่ไม่ครบ octet ซึ่งมันผิดนะ โอเคนะฮะซึ่งมันผิด เพราะว่าถ้ามองจริงๆแล้วคาร์บอนมอนอกไซด์ตอนเราทำเราก็บอกว่า อ่ะซับคาร์บอนออกซิเจนสร้างพันธะกันคาร์บอนไม่ครบ octet ก็เลยต้อง coordinate covalent ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึง AlCl3 สร้างพันธะกัน Al ไม่ครบ octet ก็ปล่อยมันไว้แล้วก็บอกไม่ครบ octet อย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่า Al ต้อง coordinate covalent ด้วย อีกหลักฐานหนึ่งที่บอกว่า AlCl3 เป็น coordinate covalent แน่ๆ ก็เพราะว่าถ้าเรามองโครงสร้างแบบนี้ AlCl3 ถ้าเรียนต่อไปเราก็จะทราบว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ ถูกไหมฮะ สามเหลี่ยมแบนราบ พอเป็นสามเหลี่ยมแบนราบปุ๊บ มันก็จะไม่มีขั้ว พอไม่มีขั้วปุ๊บเขาก็จะเป็น London Force ถูกไหม แล้วถ้าเราเอาไปเทียบกับซิลิคอนเตตราคลอไรด์ SiCl4 ซึ่งเป็นทรงสี่หน้า ก็ London Force เหมือนกัน ถูกไหมครับ เอะตัว SiCl4 เนี่ยเป็น London Force ที่ตัวใหญ่กว่า AlCl3 เพราะฉะนั้น London Force ของซิลิคอนต้องเยอะกว่าอลูมิเนียม ถูกไหมฮะ พอ London Force ของซิลิคอนเตตราคลอไรด์เยอะกว่าอลูมิเนียมนะครับ ดูนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็น liquid ด้วย London Force ที่แรงกว่า เพราะฉะนั้นถ้า AlCl3 จับกันด้วยแรงระหว่างโมเลกุลที่อ่อนกว่าซิลิคอน มันไม่มีทางเป็นสถานะอื่นเลยถูกป่ะ มันน่าจะเป็น liquid เหมือนกันหรือไม่ก็เป็นแก๊สถูกป่ะ แต่เราพบว่ามันเป็น solid ฮะ สมบัติจริงๆ มันคือ solid ซื้อขายได้นะครับ เป็นผงสีขาวๆนะครับ เปิดออกมาควันขโมงเลยนะครับ แปลว่า AlCl3 มันไม่ได้จับกันแบบนี้แล้วแหละ เพราะถ้ามันจับกันแบบนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบไม่มีขั้ว แล้วก็ต้องเป็น London Force แรงระหว่างโมเลกุลก็ต้องน้อยกว่าซิลิคอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ทางเป็น solid ถ้ามันเป็น solid แปลว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ฮะ สิ่งที่มันเป็นก็คือมัน coordinate covalent นะครับ coordinate covalent Al อิเล็กตรอนไม่ครบ เพราะฉะนั้นก็ดึงอิเล็กตรอนมาจากอลูมิเนียมดึงอิเล็กตรอนมาจากคลอรีนข้างๆ แล้วเกิด coordinate covalent เพราะฉะนั้น AlCl3 นะครับ โครงสร้างจริง ๆ ของเขาก็เลยเป็น coordinate covalent ลงมาแบบนี้ครับ ลงมาแบบนี้ ซึ่งถ้าบังเอิญว่า AlCl3 ของเราอยู่ในสภาวะของแข็ง มันจะยุ่งไปกว่านี้อีก เพราะว่าเขาจะสามารถ คือถ้ามันเป็นของแข็งเนี่ย คือโมเลกุลอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ coordinate จากอลูมิเนียมจากคลอรีนตัวข้างๆได้ นะครับ พอ coordinate มาจากคลอรีนตัวข้างๆปุ๊บ มันก็เลยทำให้ AlCl3 เนี่ยมันจับกันเป็นสายโพลิเมอร์ยาวๆ มันก็เลยออกมาเป็นของแข็งนะครับ เพราะว่าเขาไม่เสถียรถูกปะ นะครับ ไม่ครบ octet ก็เลยดึงอิเล็กตรอน coordinate มาจากโมเลกุลใกล้ๆ แล้วก็เกาะกันเป็นก้อน นะครับ เกาะกันเป็นก้อน นั่นคือ coordinate covalent ซึ่งจริงมันยุ่งครับ มันยุ่งมาก เด็กๆ มันจะไม่ค่อยเจอในมปลายเท่าไหร่ เจอบางตัวแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เกิด resonance ได้ นะครับ อย่างเช่นตัวที่เจอกันในม.ปลายก็คือวงเบนซีนนะครับเราพบว่า resonance ได้ โดยการเอาอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะครับขยับเปลี่ยนที่นะครับอิเล็กตรอนก็เกิดการ เปลี่ยนตำแหน่ง นะครับก็คือแทนที่คาร์บอนตัวข้างบนจะโคเวเลนต์พันธะคู่กับคาร์บอนตัวข้างซ้ายถูกไหมครับเขาก็ย้ายไปเป็นพันธะคู่กับคาร์บอนตัวข้างขวาแทน นะฮะ มันก็เกิด resonance ได้คืออิเล็กตรอนก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับการเกิด resonance เนี่ยก็จะถูกสอนกันมาว่ามันจะทำให้โมเลกุลเสถียรขึ้นถูกป่ะ เสถียรแปลว่า พลังงานต่ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโมเลกุลเสถียรขึ้นก็แปลว่าพลังงานของโมเลกุลก็ต้องต่ำลง คำถามก็คือมันต่ำลงตรงไหนฟะ นะครับ เคมีเราเรียนอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือไฟฟ้าสถิต ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ บทแรกของเคมียันบทสุดท้ายของเคมีเราเรียนหัวข้อเดียวคือเราพิจารณาไฟฟ้าสถิตในอนุภาคแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เข้าใจเคมีต้องมองกลับไปให้ถึงไฟฟ้าสถิตในอนุภาคนะครับถ้ามองกลับไปไม่ได้คุณก็จะไม่รู้เรื่องเคมีไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ คราวนี้ อิเล็กตรอนเป็นประจุลบถูกไหม คราวนี้ถ้าอิเล็กตรอนมันเกิดการเคลื่อนที่นะครับแปลว่าประจุลบมันจะเกิดการกระจายตัวนะครับถ้ามองรูปนี้เนี่ย อิเล็กตรอนมันคาอยู่ด้านซ้าย นะครับคาอยู่ตำแหน่งนี้คาอยู่ตำแหน่งนี้แต่ถ้ามามองรูปขวาอิเล็กตรอนก็จะคาอยู่นี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกป่ะการที่อิเล็กตรอนมันจะไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีศักย์ไฟฟ้าลบเกิดขึ้น แต่ถ้าอิเล็กตรอนกระจายตัวออกศักย์ไฟฟ้าลบมันก็กระจายไปถ้าเอาง่ายๆก็คือถ้า บนโต๊ะเนี้ยมีอิเล็กตรอนอยู่นะครับสักบนพื้นที่นี้มีอิเล็กตรอนอยู่10ตัวถ้าผมเอามากระจุกไว้ที่เดียวกัน กับถ้าผมเอาอิเล็กตรอนกระจายออกจากกัน ศักย์ไฟฟ้ามันจะต่างกันถูกป่ะ ถ้ามันกองกันศักย์ไฟฟ้ามันจะสูงกว่านะฮะเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ไฟฟ้าลบเนี่ยมันจะสูงโมเลกุลก็พลังงานสูงโมเลกุลก็เลยไม่เสถียรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามอิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่กระจายออกนะครับมันไม่ได้อยู่กับที่ละอิเล็กตรอนกระจายออกไปละนะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าสถิตจะลดลงพลังงานจะลดลงโมเลกุลจะเสถียรขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้โมเลกุลเสถียร เนื่องจากว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ของประจุนะครับ เอาล่ะนั่นคือคร่าวๆเกี่ยวกับพันธะเคมีโคเวเลนต์ที่เจอกันในม.ปลายคำถามก็คือว่าหลังจากเราเจอวิธีการเขียนโคเวเลนต์แบบต่างๆแล้วนะครับเราจะสามารถ วาดโครงสร้างโมเลกุลโคเวเลนต์ได้ถูกหรือเปล่านะครับ คราวนี้ ลองมาดูตัวอย่างแล้วกันเอาตัว ง่ายๆน่ารักน่ารักก่อน ถ้าผมมี S8